ถ้าพูดถึงมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ต้นๆพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้ ชื่อของมอยเชส ไคเซโดต้องเป็นหนึ่งในนั้นโดยไม่มีข้อสงสัยครับสำหรับไคเซโดนับวันเจ้าตัวยิ่งแสดงให้เห็น ว่าทำไมเขาถึงคู่ควรกับค่าตัวระดับ100 ล้านปอนด์ที่เชลซีลงทุนไปเมื่อ 2 ปีก่อน ภาพนักเตะผู้แบกแดนกลางสิงห์บลูไว้บนบ่า รับบทเป็นตัวเกะกะฝั่งตรงข้าม คอยทำลายเกมรุกคู่แข่ง เป็นหนึ่งในเบื้องหลัง พาเชลซีคว้า 2 แชมป์เมื่อฤดูกาลก่อน ลงเล่นอย่างเยอะแต่ร่างกายโคตรแกร่งแทบไม่มีเจ็บไม่เคยพัก 2 ปีกว่าๆในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ไกเซโดลงเล่นมากถึง 101 เกม มีพลาดลงสนามเพราะป่วยและเจ็บเข่าแค่ 2 นัด เรียกว่าอึดถึกทนมากๆ ทั้งที่ด้วยตำแหน่งต้องเล่นหนักพร้อมปะทะกว่าใครเพื่อน โดยฟอร์มการเล่นคุณภาพฝีเท้ารวมถึงผลงานเป็นที่ประจักษ์ ไม่แปลกที่สถานะปัจจุบัน มอยเชส ไคเซโดจะเป็น key man คนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้ เอาล่ะคราวนี้ตัดภาพมาซีซั่นใหม่สำหรับไกเซโดนี่คือฤดูกาลที่ 3 ของตัวเขากับเชลซีละ แน่นอนว่ามิดฟิลด์เอกวาดอร์ยังคงเป็นตัวหลักฟันเฟืองสำคัญในระบบการเล่นของเอนโซ มาเรสกาโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดกับฟูแล่มที่เจ้าตัวเล่นได้โดดเด่นช่วยทีมไว้หลายต่อหลายครั้งครับ ย้อนกลับไปแมตช์วันนั้นไกเซโดออกสตาร์ตตัวจริงทำหน้าที่กลางรับตามปกติ เขายืนหน้าลายกองหลัง คอยปัดกวาดเกมรุกคู่แข่งก่อนเข้าพื้นที่สุดท้าย สถิติภาพรวมเกมกับฟูแล่มไกเซโดแย่งบอลกลับมาได้ถึง 11 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 6 จาก 8 ตัดบอลเน้นๆ 5 ครั้ง เคลียร์บอลช่วยทีมอีก 2 หน สำคัญสุดและกลายเป็นไฮไลท์ที่เด็กสิงห์ยกให้เจ้าตัวกลายเป็นฮีโร่ในเกมนี้ คือช็อตบล็อกลูกยิงหนเดียวที่ทำแฟนๆในเดอะบริดจ์เฮกันสุดเสียง ถ้าจำกันได้ play นั้นเกิดขึ้นท้ายครึ่งแรก สกอร์เสมอกัน 0-0 ฟูแล่มได้บุกเป็นครั้งท้ายๆ เมื่อซาซาลูคิชไหลบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเชลซีให้โจชัวคิง ภาพต่อเนื่องคิงจัดการจ่ายยัดไปหน้าประตูแบบไม่ต้องจับ แล้วก็เป็นติโมธีคาซาเน่วิ่งไปเข้าฮอสเน้นๆ ช็อตนี้เตรียมใส่สกอร์รอได้เลยทว่ามอยเชสไกเซโดไม่รู้โผล่มาจากไหน จู่ๆมิดฟิลด์เจ้าบ้านวิ่งมาบล็อกลูกยิงของคาซาเน่ช่วยชีวิตเชลซีไว้ได้หวุดหวิดครับ ความสุดยอดของไกเซโดคือถ้าสังเกต play นี้ เขารักษาตำแหน่งยืนอ่านเกม พร้อมคิดภาพในหัวล่วงหน้าตลอดเวลาว่าคู่แข่งจะเล่นยังไง หลายครั้งหลายหน จังหวะแบบนี้นักเตะบางคนเหม่อสมาธิหลุด ไม่ทันเกมปล่อยคู่แข่งวิ่งเข้าไปยิงโล่งๆ แต่นั่นไม่ใช่กับไกเซโด หลังเห็นฟูแล่มทำเกมต่อบอลจนเข้าพื้นที่อันตราย และโจชัวคิงต้องจ่ายแบบนั้นแน่ๆ จากที่วิ่งเหย่อๆประคองตำแหน่ง ไกเซโดก็เริ่ม sprint ออกตัวไปยังจุดนัดพบ ก่อนที่คิงจะไปถึงบอลด้วยซ้ำเมื่อคุณอ่านเกมคู่แข่งล่วงหน้าไป1ก้าวผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นช็อตคาสตาเน่ง้างเท้าซัดบอลระยะไม่เกิน 12 หลา มอยเชสไคเซโดก็พุ่งมาบล็อกได้ทันเวลาพอดีเป๊ะ ลูกนี้ฟูแล่มว่าเขาทำกันยอดเยี่ยมแล้ว แต่คนป้องกันอย่างไกเซโดสุดยอดกว่า คือถ้าไม่ได้ไกเซโดช่วยไว้ play ดังกล่าวโอกาสเป็นประตูสูงมากๆ นึกภาพถ้าฟูแล่มได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ท้ายครึ่งแรก สถานการณ์อาจเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ทว่าที่สุดแล้ววันนั้นเชลซีเอาชนะฟูแล่มไป 2-0 ครับ แม้จะไม่มีชื่อบน scoreboard ส่วน Man of the Match อย่างเป็นทางการก็ถูกยกให้ชูเอาเปโด แต่ถึงอย่างนั้นฟอร์มการเล่นน่าประทับใจของไคเซโดทำเอาเด็กสิงห์ไม่น้อยพากันชื่นชมและยกให้มิดฟิลด์ตัวรับของพวกเขาคือนักเตะปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงบางบอกจังหวะพุ่งบล็อกท้ายครึ่งแรกคือช็อตยอดเยี่ยมประจำเกมนี้เลยล่ะอีกคนคอมเมนต์ไกเซโดรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเล่นดีทุกแมตช์นึกภาพไม่ออกว่าถ้าเชลซีขาดนายสักคนทีมจะเป็นยังไงกันนะกระทั่งเมนสุดท้ายกล่าวใครจะยังไงไม่รู้แต่สำหรับเชลซีมอยเชสไคเซโดห้ามเจ็บห้ามป่วยเด็ดขาดคนอื่นยังพอทดแทนกันได้แต่กับตำแหน่งกลางรับยังไงก็ต้องเป็นไกเซโดก็ตามนั้นเลยครับสำหรับไกเซโดปัจจุบันเขากลายเป็นเหมือนหัวใจและกระดูกสันหลังของทีมไปแล้วถึงตรงนี้พรีเมียร์ลีกเริ่มต้นมา 3 นัดมีการเปิดเผยสถิติสุดโหดคือมอยเชสไคเซโดขึ้นแท่นกลายเป็นผู้เล่นที่ตัดบอลและแย่งบอลกลับมาครองสูงสุดในลีกเป็นอันดับหนึ่งที่สำคัญเห็นรอบจัดพึ่งพาได้ประสบการณ์โชคโชนแบบนี้ไกเซโดเพิ่งอายุ 23 เองนะด้วยช่วงวัยบวกกับคุณภาพฝีเท้าต้องบอกว่าใช้งานได้ยาวๆค่าตัว100 ล้านยังไงก็คุ้มเกินคุ้มสำหรับเชลซีนี่คือทีมที่ได้ชื่อว่าไม่เคยขาดกลางตัวรับระดับ World Class ไล่ตั้งแต่โค้ชมาเกเลเล่ไมเคิลเอสเซียงจนถึงเอ็นโกโลกองเต้เหล่านี้คือมิดฟิลด์ตัดเกมตัวพระกาฬที่ล้วนสร้างชื่อกลายเป็นตำนานสิงห์บลูตลอด 2 ทศวรรษตัดภาพมาปี 2025 ดูเหมือนพวกเขาจะค้นพบเพชรเม็ดงามในตำแหน่งนี้อีกครั้งเพชรเม็ดงามที่ชื่อไกเซโด รอแค่เวลายืนระยะอีกนิดพิสูจน์ตัวเองด้วยถ้วยแชมป์ความสำเร็จอีกหน่อยและปล่อยให้เสียงวิจารณ์กลายเป็นคำชื่นชมเชื่อว่านักเตะอย่างมอยเชสไกเซโดเตรียมขึ้นหิ้งถูกบรรจุเข้าไปในทำเนียบเทียบชั้นตำนานเหล่านั้นได้ไม่ยากครับ